ยกห้ายกสุดท้าย อ้าว ทางฝ่ายเพชรมงคลเนี่ยไม่มีท้อครับ เดินออกหมัด ไพ่ใบสุดท้ายเตะซ้ายออกหมัด
เล่งต่อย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 เอาแล้ว อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ
เดิน เพชรมงคลเดินออกหมัดแม่โดนรับแล้วครับ
แม่
ดูครับโอ้ ยกห้ายกสุดท้ายครับปีเร่งกองรัว
สามสิบ สามสิบดูพายพยักล้างแค้นหนึ่งแสนกับสิงห์ดำนะที่บ้านกอก พายพยักกับสิงห์ดำครับล้างแค้นกันที่บ้านกอก
หมดยกสุดท้ายครับ เกมจบครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ไปที่ฝ่ายแดงครับ รับจ๊อบสอสมหมายครับเอาชนะคะแนนเพชรมงคล